อ้าววันนี้นะครับเราอยู่กับกองเล่นนะครับเพื่อนๆดูสิครับมีอะไรบ้าง ตัวนี้อะไรครับเนี่ย crocodile ใช่ไหมครับ จระเข้เอาหลังฐานมันต้องหลวมแน่เลย ดิ้นดิ้นประมาณนี้
Crocodile.
ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ฐานข้างในหลวม นี่ก็ rabbit อันนี้ก็ต้องใช้วิธีช่วยในการดึงเชือก
Rabbit.
นี่เอา crocodile ตัวใหม่มา
Crocodile.
มีดนตรีด้วยนะครับเคซี่ฟ็อก ตัวนี้ก็คือเจ้า Raptor
Okay.
Velociraptor.
แล้วก็เจ้าสไปโนซอรัส
Spinosaurus.
โอ้ตัวนี้ก็เท่ดีนะครับ เจ้า dinosaur ทีเล็ก ตัวเล็ก ไทเรโนซอรัสใช่ไหมหรือว่าโทโร่ไม่แน่ใจ นี่มีเป็ดด้วย
Okay.
ducks เป็ด
Duck.
เป็ดชนถอยนะครับ แล้วก็สองตัวสุดท้าย เจ้า cow and buffalo วิ่งชนกัน วัวควายชน ควายชนกัน โอ เคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย